Audio Jungle.
อืม
ใช่แต่มัน easy
เมื่อ เมื่อวานเบลไม่ยอมมาเล่น ถ้าเบลมาเล่นด้วยเมื่อวานพี่พิกแบกพี่อะบอกเลย
โอ้
สามตัวก็เอาไม่เอาไม่อยู่เขาคนเดียวเอิร์ธ
ก็ไม่คิดว่า
อ๋อ
พูดจริงๆเลยพูดจริงๆเลย
จะเล่นกันแบบจริงจังอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูโหลด
สามเมื่อวานพี่พิกยิงทีเดียวสามตัว
พี่โหลด
อืม
ลุมเขาก็เอาไม่อยู่อะ
มัน
เออไอ้เหี้ย
แล้ว
ขิงกูเลยอะเอิร์ธมึงคิดดู
เรา
อ๋อ
ยิงยิงตอนนั้นได้แล้วขิงกูเลย
<laughs>
คือขำแล้วตั้งชื่อยังไงกันนะ
ก็พี่ก็ตั้งชื่อตัวละครพี่เหมือนเดิมนั่นแหละ
มันมัน อ่ะฮะ
เขาเรียกว่าง่าว
พี่ยิงไปแล้วเว้ยแล้วก็ดักแก๊ก
เออแล้ว แล้วเวลาโหลดกระสุนคือเราจับปืนปุ๊บเราต้องรีเองทุกอย่างใช่ปะ
ใช่ใช่เปิดประตูเปิดประตู
แล้วใช่ก็มันก็มันมันก็มีมาแล้วไม่ใช่เหรอเคยเล่นแล้วยังใน
ไม่ ชิน
PUBG PUBG Mobile อ่ะ
เล่นแล้วไม่ชิน
นะ
แล้วหนูก็แบบ
แบบนั้นเลยพี่
แบบนั้นเลย
ดังแก๊กแก๊กแก๊กอะ
แบบนั้นเลย
เดินก็จะอืดๆหน่อย
ถ้าในคลาสสิกคือลงมาแล้วเก็บเก็บปืนนะ แล้วใส่กระสุนนะคือจะดีมากเลย PUBG Mobile ไม่ลงมาปุ๊บยิงกูเลยไม่
เออ
อืม
เอาแบบนั้นอะ
ยิงเลยแบบจับปืนยิงได้เลยแต่อันนี้คือต้องกด
แม่งไม่กดตัว R เลยไอ้สัตว์กรูดกูเลย
R ใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้ก็
ถ้าถ้าในโหมดคลาสสิกมันเป็นแบบนั้นนะ แบบเก็บปืนแล้ว reload นะจะดีมากเลย
มันเอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ลง Bootcamp ทุกวันลง Bootcamp ทุกวันเลยอะบอกว่าเลย
ขอซ้
เสียอย่างหนึ่งอย่านอนนะ อย่านอนยิงก็พอ
ทำไมอะ
ลุกขึ้นช้ามาก
อ๋อ
กว่าจะลุกก็ตายพอดี
<laughs> ใช่กว่าจะลุกก็ตายพอดี
ำเฮ้ยดูดิ ไอ้หนุ่มมึงเหมือนศพเลย
ใช่อะ
อืมสภาพมึงอะ
พี่แล้วเวลายิงเนี่ยยิงซ้ำศพอะไรเงี้ยเหรอยิงได้ปะ
ยิงได้แต่
มันยังมีศพอยู่ใช่ปะ
ใช่มันจะมีศพอยู่อย่าหลอนแล้วกันว่าคนนอนอยู่เหมือนพี่พิกอะ
ไม่หนูร้อนหมดแล้ว
ตายแล้วนึกว่ามันนั่งอยู่
อืมใส่หมดแม็กเลยใช่ไหม
เออยิงอยู่นั่นเลย
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตายหาสักทีศพ
จริงอะ
เออตาแรกๆอะ
กูกูบอกกูบอกมันมันตายแล้วก็ซ้ำ
พี่ พี่หนูต้องตลกกับพี่แน่เลยถ้าหนูโหลดมา
มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่
ขอ อย่าแย่งอย่าแย่ง
เพื่อจะแยกเลยน่ะเพื่อหันหน้ามาแล้ว
โอ้โห ผมพี่วงหนีเราอย่างเงี้ย
เฮ้ย วันนี้ขอ โปโปอะครับ เออมันมันมีเลขบอกไง
มึงขอเหรอ
ฮะ โทรเหรอ
อืม
พี่พีกรถรถเกาะรถพี่พีก
อืม
โอ้โหพี่ตายพี่พีกโอ้โหเกาะหายเลย เกาะเต็มเกาะหายเลยไปหาเกาะมาเลยพี่พีก
เล่น
<chuckles>
โอ้โหเกาะหายเลยพี่ไปชดใช้เกาะมาให้ผมเลย
ไม่มี
เอายาน้ำมาผมไม่มียาน้ำ แล้วเมื่อกี้ใช้ยาน้ำไปแล้วด้วย
อ่ะอ่ะ หนึ่งอัน
โคตรแรง
เซคูล่าใช่ไหม
ดิม เราเช่าโปรดีไหม แล้วก็เล่นแต่กระทะอย่างเดียว
ได้
พี่ก็ดูแต่ไอจีเพื่อนไม่ใช่เหรอ
พี่พิกทุบทีเดียวน็อกเลยเลือดเต็มเกาะหาย
โคตรแรงกระทะเว้ย
แรงกว่าโมบายเลย
ไว้ใจไว้ใจพี่ ไม่เคยตายอยู่แล้ว
ข้างหน้ามีคน
อย่าไปกลัว
อุ้ยอุ้ยเลโซน
โอ้
อุ้ย โคตรน่า
ถ้า ถ้าเรารอดจากพี่กี้คือเราตายอ่ะ
เอาไม่ใช่คุณอะ
นั่นไงไม่ใช่คนบาป ไม่ใช่คนบาป บอกแล้วห้ามทุบห้ามทุบเพื่อนในทีม ไม่เอานะดีม ที่ปาระเบิดระเบิดควันมาแล้วเป็นลูกเกี้ยงอ่ะ ข้างหน้าฝั่งนู้น
หึ ตัวนี้พี่
เอ๊ะ
ข้างหลังเนี่ย
มีอยู่ข้างหน้าไหมพี่ข้างหน้าเก็บเสียง
ที่ข้างหลังเรามาแล้วเนี่ย
แล้ว
ข้างหน้า
ไอ้ดีมอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้มีตัวยิงข้างหลังอ่ะ
ไหนวะ
เก็บเสียงข้างหน้าไม่ใช่เหรอเก็บเสียงสไนอ่ะคา
อุ้ยนี่ศพใครเนี่ย ที่มีตัวยิงข้างหลังอยู่อ่ะ นั่นแล้ว
เฮ้ย อยู่นู่น อยู่บ้าน นี่ไงวิ่งขึ้นเขาไปดิม
บ้านไหน
เฮ้ยเห็นแล้ว ขึ้นเขาไปแล้ว
ไปเข้าวงเหอะ
อุ้ย
ไม่ห่างหันเหไปจนไกล
เขายิงกลับมาว่ะ
อืม
นี่เป็นไงอ่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว
ปวด หัว
I am not
ง
แตกไปดิ
superstar เลยนะ ชื่อมัน
เหมือนเคยเจอตาที่แล้ว
อืม
เหลือเจ็ดตัว ที่สุดท้ายเนี่ย
จัดสัก
โอ้กูยังฆ่าได้สองตัวอยู่เลย
อยากจะทำไหมอะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว
เมื่อวานเอยเมื่อวานเอิญมันทักมาหา ด้วยแม่
ทักว่า
บอกว่าพี่พูดเรื่อง
นี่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 ยี่ห้ายี่ห้าอ้าวตายห่าซะแล้ว
มันทักมันทักมา
ดูนี่
ใช่ไหม
ดูมันนอนหงายท้องดิ
ทักมา มันมาถาม
มันโดนฝั่งนี้ยิงไง
มามันมาถามเรื่อง Go Energy พลังของทองคำมันอ่ะ
ตัวไกลอะพี่
เพื่อนโหดจังวะ
เว้ย เอิญมึงแน่ใจนะว่าจะถามกูใช่พี่หนูอยากศึกษาเรื่องทองคำหมดอ่ะป้าไอ้ดอก
มันจะแอลเตาะเตาะมึงว่าไอเอิร์ธ
ไม่ไม่มันไม่ได้ต๊อกมันมาถามโครงสร้างเลยแสดงว่ามันพัฒนาขึ้น
เออเอิร์ธอย่างเอิร์ธนั่นนะ
อืมมันพัฒนาขึ้นนะมันไม่เคยมาถามพี่มันติดตามอาจารย์ทวีสุขเลย
ถ้ามันไม่มีใครคุยด้วย
นั่นแหละ เอาเนี่ย
ทำตัวมีความรู้อ่ะเข้าใจปะ
ผมว่าไม่ใช่นะแม่ผมดูทรงมาแล้วมัน
เอิร์ธมึงอย่าเข้าข้างเอิร์ธมากกว่ากูได้ปะ
อ้าว ก็มันมาถามน้องเอิร์ธก็ต้องรู้สิมันถามมันมาคุยด้วยว่ายังไง อ้าวผิดเฉยเลยเย็ดแม่
<laughs> ไม่ใช่เอิร์ธ
อืม
กูจะพูดยังไงก็มันไม่มีใครคุยด้วยแล้วไงก็มันเลิกกับไอ้แบงค์มันก็ไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
ไม่มัน
เดี๋ยวตัวเดียว
มันไม่เกี่ยวหรอกแม่มันแยกออกอีนี่มันฉลาดเอิร์ธเอิร์ธรู้จักมันดีอีนี่มันฉลาดดีมันรู้จากส่วนในเกมก็ส่วนในเกมส่วนชีวิตจริงก็ส่วนชีวิตจริง มาถามเรื่อง
เหลือตัวเดียวตัวเดียวอยู่ไหนอะ
ติดตามอาจารย์ทวีสุขด้วยเว้ยอีเอิร์ธไม่ธรรมดานะหำนะต้องอย่างนี้สิหำเอ๋ย มันมาถาม ความสามารถของทองคำ
ตัวเดียวหายว่ะ
ธรรมดานะหำนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนคนชื่อพิก ไลค์ทุกเพจที่กูมีแต่ไม่เคยดู
ดูดูอยู่
ใช่ไหม กูไปเพจไหน
มึงอะมาติดตามตามกูไง
กูไปเพจไหนก็เจอแต่แม่กูแต่กูไม่เคยเห็นแม่กูไลค์สักที
เฮ้ยเฮ้ยชนชน
<laughs> ใครแม่งยิงกูวะ
กูจะลงทุน เพื่อถามกู
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฟ้าติดโดน
โอ้ โอ้
อุ๊ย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 อยู่นี่อยู่นี่
ข้างบนข้างบนเขา สองสองศูนย์
นี่ คือ ฉันรู้
เฮ้ยเข้าหัวไม่ตายพี่พิกพี่พิกเอากระทุกเอากระทะไปทุบมันดิ
โอ้เหี้ย
อ้าว นอกไฟแทน
เอ้ยผมจะไปนอกโซนทำไมอ่ะโอ้ย
หินหน้ากูเนี่ย
ให้ทุกรอแค่เพียงเรื่องดี
หินหน้ากูเนี่ยวิ่งดิ
ทุกอย่าง
อืม
ตายซะ <laughs> พี่บิ๊ก
ใช่
Guess we're doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, ay, so I let you.